บรรยากาศบ้านๆครับบรรยากาศบ้านน้องพองเนี่ยมากินนั่นกินลาบครับพี่เดียวพอเนี่้นบ่อีกอันนึงะโอบ่มผักบ่ผัมีอยู่เดียวัก้ัดันกรดน้เฮงงปังังครับขับลมั้ โอเคเดี yeah. ๋ยวเราจะเอาหนึ่งนี่จบเลยจบเลยโอเคจบเย็นอากาศเย็นนะแม่ตอนนี้อากาศเย็นนะโอเคจบเลยแล้อไอ่ะทายอู้ตอนนี้ก็ รับสินลบพรเสร็จเรียบร้อย,ยแล้วนะคะรับขอบคุณครับปืป้ดอันนี้ันบอสเต็มตัวกินตันบ่บอสวยแนนบอมเนี่ย <c oughs> เอาคุณแม่นั่งแม,แม่เรียบนั่งตรงนี้อ่ะกินข้าวน้ำการ นี่น้องกินขวกินปลางานบุญนะครับวันที่8วันนี้วันดีนะวันดีวันมงคลอันนี้พี่พี่ชายนะคะพี่ออต่อนะคะพี่ชายกับเมื่อวันดี 1. วันมงคลเด้พี่น้องขอให้แฟนครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับรับทรัพย์รับพรรับความเฮง,งหมดนี่หมดสินเพราะว่ามือวันนี้เฮ็ดบุญตะเ้าเนี่ยครับมือวันนี้เฮ็ดบุญแล้ววันเนี้เดชบ,บุญก็คือว่าพี่ดิวอะได้มางานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จะไปงานมงคลก็คืองานแต่งเออมื่อนนี้ได้ไปสองงานพี่น้องนะครับ เทงเทงปังปังเด้อนะครับใครดูคลิปนี้ก็ขอมามากินข่าวน้ากันนี่มามีปลาพี่น้องมีปลาก็เห็ดเห็ดอันนี้แซ่บแซ่บเด้อไข่เคียงลาบอันนี้อันยังกับแม่แกงหมูมีแกงหมี่นมจีนนมจีนกับแซ่บมาค่ะมากินข่าวน้ากันกินข่าวนี่กินเลยครับพี่จีกินเลยแซ่บ บรรยากาศนี่พี่น้องนี่นบรรยากาศอ่ไอาได้บรรยากาศชมเมนเยบกินป,านป,านปานลาพี่น้องกินปลากินลาบครพี่น้องๆเลขาทีมงานพี่เดียกวกินอลยรรก,น,กน,น้องนีนะ่าน้องเบียนะครับอ่าขอบคุณครับมีผคคัก้อมผักมีซีใบ เอาบุญบานเฮ้าพี่น้องกัเข่ากับป่าซเบๆเด้อครับรับความเฮงรับความปังครับแซแซบคือกาปลาไหลครับพี่สาม่เรียบแศบแศบคุณหนะแม่ครัวพี่น้องนี่บรรยากาศบานเฮา คุณน่ะข้แชนะปื๊ดลาบลาบ,ลาบกับนี่แกงหมกมีกกม่ส่ไก่พี่น้องแล,อแล้วก็พี่สาวคนสวยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปงานแตงน่งต่อนะเดี๋ยวเขากินข่าวไปงานแต่งต่อรับตับรับความเฮงนี่ครับบรรยากาศบุญบ้านเห็นง่ายๆครับพี่น้องเห็นง่ายๆเรียบเรียบแต่มีความสุขนะครับ นี่ครับยา้ายกินเข่าไปไปกินเข่าเด้อครับค่เนี่ยไ,ไปกินเข่ากินข่าวกินเข่าๆๆบรรยากาศนี่นองนะครับผูใ้ใดเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับกดไลค์กดแชร์เพราะว่าบรรยากาศมันบ้านเรานะครับ<ม>เพจบุญบ้านแล้วก็อย่าลืมนะครับ14เมษาเด้อนี่ นี่ครับอย่าลืมนะครับมาบ้านพี่ดิวได้เลยนะครับ